ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ikon E-Saan อีกเหมือนเดิมตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ ก็จะเป็น ศูนย์รวมของหน่วยงานราชการ ระดับ กระทรวงระดับกรมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ราชการเกี่ยวกับ งานยุติธรรมตรงนั้นก็จะเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ข้างล่างก็จะเป็น กรมการกงสุล ทำหน้าที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศ มาทำพาสปอร์ตกันที่นี่นะฮะใช้เวลา ถ้าทำตอนเนี้ย เข้าไปทำพาสปอร์ตตอนนี้พรุ่งนี้บ่าย 2หรือบ่าย 3ก็มารับได้นะครับ ค่าทำพาสปอร์ต แบบอายุงาน 5 ปีก็ 1,000 บาท 10 ปีก็ 1,500 บาทนะครับตอนนี้ผมรออยู่ เพื่อจะดูรถไฟ โมโนเรลสายสีชมพูนะครับวิ่งมาจากมีนบุรีปากเกร็ด เนี่ยครับถนนแจ้งวัฒนะ ตัวนี้เป็นเขตจังหวัดนนทบุรีนะครับ เดินเข้าไปในสถานี ตรงนั้นจะเป็น ศาลปกครองมั้ง อันนี้ผมเพิ่งมาทำพาสปอร์ตว่าจะไปเที่ยว ประเทศลาว ประเทศลาวก็เกิดภาวะเงินเฟ้อ ประเทศ เมียนมาก็เกิดภาวะสงคราม ก็คิดไว้ว่าจะไปเที่ยว3ประเทศเนี่ย ลาวกัมพูชาเมียนมา กัมพูชาก็ตอนนี้ก็ เหมือนจะมีปัญหา เล็กๆน้อยๆกับไทยอยู่เรื่อยเลยเนาะ เรื่องไม่เป็นเรื่องนะเรื่องกำแพงวัดเนี้ย เรื่องภาพสลักอย่างเงี้ย นะ ตรงนี้จะไปศูนย์ราชการนนทบุรี ค่าโดยสาร เดี๋ยวลงไปลงฝั่งโน้นนะครับไม่ได้ใช้รถไฟฟ้านะครับ จะไปนั่งรถเมล์ ตอนนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ค่ายลาดตระเวนทางไกล ของทหาร รถไฟฟ้าโมโนเรล มันก็จะมี2สายนะครับ สายสีเหลืองกับสายสีชมพู สายสีเหลืองก็จากลาดพร้าวไปสำโรง สำโรงนี้ก็บางนา ก็ไปเชื่อมกับสมุทรปราการ น่าจะไม่ถึงสมุทรปราการนะครับ เนี่ยครับ ก็เพิ่งเปิดใช้งานได้ ยังไม่ถึงปีมั้งคะเนี่ย ก็สะพานลอย ประเทศไทยมีสะพานลอย ตามที่เขาสำรวจกันมาผมก็ไม่รู้หรอกว่า ประเทศไทยมีการสำรวจจริงไหมแต่ว่ามียูทูบเบอร์ทางฝั่งลาวเขาเอามาทำ คอนเทนต์กันตอนที่ประเทศลาว เปิดสะพานลอยแห่งแรก นะครับก็มีการ เป็นกระแสกันว่า ประเทศลาวมีสะพานลอยแล้ว ทางที่ประเทศไทยนะครับมีสะพานลอยมา แห่งแรกก็น่าจะ60 ปีแล้วทุกวันนี้ประเทศไทยมีสะพานลอย มากที่สุดในโลก แสนกว่าแห่ง สาเหตุที่ประเทศไทยมี ต้องทำสะพานลอย ให้คนข้ามถนนก็เพราะว่า รถมันเยอะ นะครับแล้วก็เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ก็จะทำส่วนมากก็จะทำสะพานลอยไว้หน้าโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อน รถไฟฟ้ากับรถเมล์ไหนจะมาก่อน ช่วงนี้ราคาน้ำมันก็ ถือว่าแพงนะครับลิตรหนึ่งเบนซิน แก๊สโซฮอล์91ก็ประมาณ38 บาทเกือบ39 บาท ตอนนี้เป็นสถานี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะครับ รถเยอะ ถ้าเป็น คนไทยก็อาจจะเห็นเฉยๆแล้วนะครับแต่ผมเห็นยูทูบเบอร์ทาง ฝั่ง ที่ผมฟังออกเนาะก็จะเป็นฝั่งลาวนี่แหละครับที่ชอบมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรถไฟ ไฟฟ้า ข้างล่างก็จะมี รถ จักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ รถบรรทุกคันใหญ่ ก็ขอบคุณนะครับท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมช่องของผมเป็นครั้งแรกมั้ง ที่ผมทำ วิดีโอแล้วมีผู้ชมถึง 300-400 คน ตอนที่ผมไปทำ อะไรอะมองไม่เห็น ไปแล้วนะฮะฝั่งนี้มองไม่เห็น ที่ผมไป เยี่ยมค่าย พม่านะฮะที่จังหวัด ตรงนั้นเนี่ยเป็นจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็น จังหวัด พระนครศรีอยุธยา แต่ดูแล้วเป็นจังหวัดสิงห์บุรี แถวนั้นมีถ้าสิงห์บุรีก็จะเป็น วีรกรรมของ ชาวบ้านบางระจัน นะครับ ที่ เขาเรียกอะไรอะ สมัยนั้นจะไม่เรียกว่าพม่าหรอกครับ ต้องเรียกว่าหงสาวดีหรือเปล่า นะครับ ถ้าพูดเป็นพม่าก็จะทำให้เกิดความ เข้าใจผิดอะไรกันเองนะทุกวันนี้ก็เข้าใจกันดีแล้วนะฮะ คนพม่าก็เข้ามา ทำมาหากินในประเทศไทยเยอะแยะ แล้วก็คนไทยก็ไปเที่ยว ที่ประเทศพม่าก็มีความรู้สึกดีกัน ผมก็อยากจะไปเที่ยวอยู่เหมือนกัน รถตู้มาแล้วนะฮะไปไหนนะ ตู้มา ครับ ผมจะไปทางดอนเมืองนะฮะ รถตู้นี้เข้าไปหมอชิด ค่ารถตู้ค่าโดยสารก็ประมาณ 20 บาท หรือว่าแพงไหม สำหรับคนค่าแรงวันละ 300 ก็ค่ารถโดยสาร 20 บาทก็เกือบ 10% วันหนึ่งก็ใช้เฉพาะค่าเดินทางก็คิดเป็น 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ ค่าแรงแล้วนะครับ ก็ยัง ไม่รู้จะได้ขึ้นค่าแรงเป็น 400 บาทตอนไหน แต่สำหรับผมค่าแรงตอนนี้มันก็เกิน 400 ไปแล้ว แต่ก็ยังไม่พอกินอยู่เหมือนเดิม ครับ ใช่รถเมล์มาไหมนะถ้ารถเมล์นะครับ ในกรุงเทพมหานคร ก็จะวิ่ง ให้บริการทั้งคืนนะครับ ค่าโดยสารขั้นต่ำ ต่ำที่สุดก็ 8 บาท สูงสุดถ้าเป็นรถปรับอากาศนะครับก็ 40 บาท ถ้าเป็นรถแท็กซี่ เริ่มต้นนะกดมิเตอร์ เราขึ้นไปนั่งปุ๊บเนี่ยคิด 35 บาทนะ35 บาท ตอนนี้ก็มาแล้วครับ รถไฟโมโนเรลสาย สีชมพู นะครับไปถึงสถานีมีนบุรีแล้วครับ ผมว่ามันเหมือนหนอนนะ เหมือนหนอน ตามเป็นรถไฟฟ้า BTS นะครับ รถไฟฟ้า BTS ค่าโดยสาร สูงสุด ก็จะอยู่ที่ 62 บาทนะครับจากสถานีต้นทางถึงสถานีปลายทางคือ 62 บาทนะครับ BTS ที่ยาวที่สุดก็จะเป็น คูคตสำโรงคูคต บางปูด้วยเคหะด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรถมาแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ